ก่อนที่จะดูคลิปกันนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องโฟอีพิคุงและ Back One Free Fire นะ Back One FF นะ เป็นช่องใหม่นะ ก็คือช่องของซันเตนั่นเองนะครับโอเค แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องนี้เลย แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง DMZ วันนายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดติดตามเขากดไลค์เยอะๆให้กับช่องเขานะเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาลงคลิปต่อไปนะครับ ก็ไปดูไปเจอไปทูฟักเออเอาดีๆเอาใหม่ ไปเจอกันในคลิปเลย
If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my
จุกรูคาบอย สวัสดีน้องๆ ชาวเกมเมอร์ที่ติดเกมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเล่นกัน แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Charlie Fish Chase ต่างหากแล้วตึ๊บ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกมยุค 90 แล้วก็เป็นเกมใหม่ที่เปิดตัวมาได้สัก หลายวันแล้วนะครับ แล้วผมก็จะเพิ่งมา cast เอง เครเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพูดพร่ำทำเพลงแล้วเราก็รีบเลย ส่วนเกมนี้ก็คือนะครับ เราจะต้อง หาชีสห้าอัน5ชิ้นสิ แล้วเราก็จะต้องไปแบบ นะครับ แล้วผมก็อยู่ในชื่อหนูบ้าพลังนะครับ แล้วก็ ถ้าแมวนะเราก็ต้องตบหนูให้ตาย3ตัวนะครับ แล้วถ้าเราตบหนู3ตัวแตกเราก็จะ easy นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปกันดูติกันกันกันตัวเร็วภาษาบ้านลุย เอา ไปห้องไหน โอ้โห นี่คือห้องไหนวะ
Surprise, motherfucker.
อันนี้ด่านใหม่ปะโอ้ เจอแมวอีกแล้ว
Run.
ดูสิว่าบนนี้จะมี ของแรหรือเปล่า ปุ๊บ บนนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค บนนี้ไม่มีอะไรนะครับ เอ้า แมวมันตบครับ มันได้ EXP ยังวะ ผมก็ต้องไปหาชีสโอ้ เน็ต ping ดูนะครับ เน็ตแดงไหมโอ้โห ตอนนี้เน็ต ping ละ เฮ้ย ผมเน็ต ping เดี๋ยวเราจะไปหาชีสเพิ่มไว้ผมหาไม่เจอว่ะ มันไปไหนของมันเนี่ย ไปเช็คข้างล่างก่อนนะ เพราะว่าชีสมันชอบอยู่แถวๆนี้ กึ๊บ อ๋อ โอ้ผมยังหาชีสไม่เจอเลย แล้วมันอัพได้แค่ skill ดี โคตรเซ็งเลย หาชีสไม่เจอครับ โอเค จังหวะนี้เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนนะ เพื่อนมันอยู่กันข้างล่าง จังหวะนี้เหมือนจะเจอแมวนะ เจ้าแมวไม่รู้มันอยู่ไหน
Surprise, motherfucker.
แต่ว่า อุ้ย โอ้ เราไม่มี skill เพิ่มเลือด เวละ ผมว่าไอ้เจ้าแมวนี่แหละ เอ้ย เพื่อนมันขึ้นไปข้างบนว่ะ จังหวะนี้ผมจะต้องรีบตามเพื่อนขึ้นไปนะ เพราะว่า เพื่อนมันจะไปดันชีสใช่ไหมแล้วผมก็ต้องรีบไปดันชีสให้ช่วยเพื่อนด้วย จังหวะนี้เราก็ขึ้นไปข้างบนแล้วก็เร่งความเร็วสุดพี่เดน จุกรูจุกรูเล่นเกมนี้ก็มันอยู่ในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราขึ้นมาแล้วนะ เพื่อนน่าจะอยู่ข้างใน โอเค ดูดนมอร่อย ขี้แตกส่วนสูง เอาล่ะแต่วันนี้เราต้องไปช่วยเพื่อนนะเอาล่ะ โอ้ล่ะโอ้ล่ะ นี่เพื่อนชีสชีสชีสวางวางวางเร็วเร็วดัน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  สวยเพื่อน เอาล่ะนะตอนนี้เราดันชีสเร็วมากแล้วตอนนี้ก็ เอาล่ะไป จังหวะนี้เราก็ต้องใช้ skill เทพครับ ไปเร่งความเร็ว งอน อุ้ย โป้งแล้วก็หนี หนีสิครับน้องชายอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตามผมมาผมว่ามันตามแล้ว fuck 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 จุกจุกจุกอะจุกจุกจุกอะจุกจุกจุกอะจุกจุกจุก จุกจุกจุกแล้วจุกกับแมวดีกว่าจังหวะนี้เราขอจุกเนี้ยเพื่อนมันหนีไปละ เพื่อนเรามันหนีไปแล้วน้องชาย เฮ้ยเขาผิดลูกสวย ผมหนีละ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในอีกห้องนึงแล้วแต่ว่าชีสมันอยู่ไหนวะ ตรงนี้มีรูปะ โอเคตรงนี้ไปแล้วนะครับเราว่าน่าจะกลับที่รูเดิม เฮ้ยแต่ว่าแมวมันดักเราอยู่นะเอ้ยนี่ไงชีส เราตามเพื่อนดีกว่าเพื่อนมาได้ชีสมาแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเรา ระเบิดตรงนี้ทิ้งนะครับ เพื่อไม่ให้เจ้าแมวเนี่ยมัน คือมันจะทำให้เราแบบ เร่งความเร็วในการกระโดดแป๊บโอเคไป เพื่อนมันไปละ ต้องรีบตามนะครับต้องรีบตาม เอ้า ดีนะผมมี super jump ไม่นั้นผมตายนะเมื่อกี้ เอ้า what อุ้ยแมวมันตามผมขึ้นมา เอ้ย เจ้าแมวอย่าเหลี่ยมเซ่โอเคสวย เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างโอเคมันอยู่ไหนน้องชายเดี๋ยวขอเล่นตาเดียวนะครับ อ้าวเรียบร้อยรูมันรูอยู่ไหนวะ ผมไม่เห็นวะนี่ไง โอ้ยมันรูมันอยู่ข้างบนเนี้ยปัก เอาได้เวลาตบแมวโป้งเอาว้าวอ้าว fuck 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 เอ้ยนี่ไง จานผลไม้นะครับ หยิบได้ไหมเนี่ย นี่ไงเดี๋ยวรอเลยมันรีเลย์ก่อน ป้องอุ้ยว้าว โอ้ fuck โดด super jump ก่อน โอ้ยเจ้าแมวแม่งตามผมไม่หยุดเลย เอาละจังหวะนี้เราต้อง เอาละต่อยกับเจ้าแมว เอาว้าวโอ้บักปอบ เอากึมาดิ อยู่ไหนเจ้าแมว อยู่ไหนจ๊ะโอ้ย นี่เนี่ย โอ้ยผมว่าว ว่าว โอ้ fuck อะไรเนี่ย ต้องจุกแล้ว จุก อุ้ยกระตุกกระตุก โอ้โหผมมี super jump ครับ จังหวะนี้เราก็จุก โอ้โห นี่ไงประตูเปิดเรียบร้อย ก็ถ้าใครชอบนะถ้าคลิปมันไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่ก็ขอประทานอภัยนะครับสำหรับวันนี้ยูโรก็ต้องป่าโอ้โห ไม่ได้วิ